จังหวัดสุโขทัยกันดีกว่านะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะ ที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ ได้มีการจัดตั้งโรงครัวเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ทางด้านของนายไมตรีไตรติลานันท์นะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยค่ะ พร้อมด้วยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุโขทัย สำนักงานจังหวัดสุโขทัย ที่ทำการปกครองจังหวัดสุโขทัย สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุโขทัย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุโขทัย และกลุ่มสตรีตลอดจนประชาชนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ก็ได้ร่วมกันนะคะ จัดตั้งโรงครัวขึ้นมาเพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ
ครับผมโดยจะมีการเปิดโรงครัวนะครับคุณผู้ชมเป็นเวลา เจ็ด วันด้วยกัน เริ่มตั้งแต่ในช่วงของวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมานะครับ โดยจะมีอาหารเป็นข้าวกล่องใน เจ็ดร้อย กล่องในมื้อกลางวัน แล้วก็อีก เจ็ดร้อย กล่องในมื้อเย็นครับ ซึ่งประชาชนที่สนใจเลยก็สามารถรับข้าวกล่องกันได้นะครับ ที่อาคารอเนกประสงค์ด้านหน้าศาลากลางจังหวัดสุโขทัย แล้วก็ทางจังหวัดเนี่ยได้มีการจัดเตรียมอุปกรณ์วัดไข้เจลล้างมือ จุดรอรับข้าวกล่องไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เผื่อใครที่บอกว่า เอ๊ะ เดินทางไปแล้วจะเสี่ยงกับการติดเชื้อหรือเปล่า เขามีการจัดนะระยะห่างกันเว้นระยะซึ่งกันและกันนะครับ
ใช่ค่ะ และทุกคนที่ไปรับความช่วยเหลือนะคะ ก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะ สำหรับโรงครัวแห่งนี้ที่อยู่ศาลากลางจังหวัดสุโขทัยนะคะ จะตั้งทั้งหมด เจ็ด วันด้วยกันนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ คือเมื่อวานนี้นะคะ ต่อเนื่องไป เจ็ด วัน นั่นก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะคะ สำหรับคุณผู้ชมในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยก็สามารถไปกันได้นะคะ ข้าวกล่องต่อวันเนี่ย เจ็ดร้อย กล่องเลย เมื่อสักครู่แอบเห็นเมนูคุณภูผาขา
อืม อะไรเอ่ย
ไข่เจียวฟูๆ น่ารับประทานมาก
น่ารับประทานมากๆ
ใช
เอาเป็น่ว่าที่จริงเราสองคนเนี่ยอยากที่จะไปลิ้มลองรสชาติอยู่แล้วแต่ว่า
ใช่ค่ะ ออกพื้นที่ไม่ได้ช่วงนี้อืม
อ่าออกพื้นที่ไม่ได้ รวมไปถึงอยากที่จะให้พวกเราเนี่ยช่วยกันนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ใครที่ยังพอมีเอางี้ดีกว่า
ถูกต้อง
ยังสามารถที่จะผ่านวิกฤตนี้ไปได้คือยังไหวนะคุณผู้ชม
ค่ะ อือฮึ
ก็ให้โอกาสนี้กับคนที่ไม่สามารถที่จะมีรายได้กันในช่วงนี้นะ
ใช่นะคะ ใครที่ชอบทำอาหารในช่วงว่างๆ ต้องทำงานอยู่บ้านไม่ได้ออกพื้นที่ไปไหนนะคะ
ครับ
ก็ทำข้าวกล่องนะคะ ออกไปแจกจ่ายให้พี่น้องประชาชนนะคะ
อืม
คนในหมู่บ้านก็สามารถทำได้หรือว่าใครไม่ถนัดทำเป็นข้าวกล่องแบบอาหารปรุงสำเร็จแบบนี้นะคะ
ครับ
ก็ข้าวสารมัดใส่ถุง
อืม
ไข่ไก่มัดใส่ถุงปลากระป๋องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
จริง